สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูนะครับสุชาติพิบูลวรศักดิ์นะครับในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหัวข้อการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะครับนะซึ่งเมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้อย่างถูกต้องไพเราะและก็เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านด้วยนะครับ อีกนอกจากนั้นนะครับนักเรียนยังจะต้องมีมารยาทในการอ่านด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะมีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนลองค้นคว้าหาข้อมูลดูนะครับนักเรียนร่วมกันพิจารณานะครับว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเนี่ยควรจะต้องอ่านอย่างไรให้น่าฟัง นะครับนักเรียนลองช่วยครูค้นคว้าหาข้อมูลส่วนนี้นิดนึงนะครับเอาจับเวลา10วินาทีครับ หลายคนก็ ทำเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะมีวิธีการในการค้นคว้าในการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ให้อ่านอย่างไรให้น่าฟังนะครับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะครับให้น่าฟังเนี่ย นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียง คำให้ชัดเจนนะครับแบ่งวรรคตอนการอ่านให้ถูกต้องนะครับใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือแนวทางนะครับในการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วให้น่าฟังนั่นเองครับต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนลองทำดูนะครับให้นักเรียนลองจับคู่กับเพื่อนนะครับแล้วก็ผลัดกันอ่านออกเสียงข่าวนะครับนักศึกษาไทยเจ๋งวิจัยพบคนเป็นญาติแกะนะครับจากนั้นนะครับร่วมกันวิเคราะห์ว่าควรอ่านอย่างไรให้น่าฟังนะครับนะเดี๋ยวครูก็จะขึ้นตัวอย่างข่าวให้นักเรียนนะครับดูว่านักเรียนเนี่ยจะใช้เวลาในการอ่านบทนี้นะครับบทข่าวบทนี้นะครับ กันได้อย่างไรนะครับครูให้นักเรียนอ่านสัก3 นาทีดีไหมครับจับเวลาเลยครับ หลายคนก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับหลายคนก็เสร็จแล้วนะครับตะโกนกันมาเสียงดังมากเลยนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะมีแนวทางในการอ่านนะครับข่าวที่ครูขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอย่างไรนะครับการอ่านออกเสียงข่าวให้น่าฟังเนี่ยนะครับผู้อ่านจะต้องเน้นสาระสำคัญของข่าวนะครับแล้วก็อ่านด้วยน้ำเสียงที่น่าฟังชวนให้ติดตามนะครับแล้วก็มีอัตราเร็วที่พอเหมาะด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนทราบเกี่ยวกับแนวทางในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ดูว่าแนวทางในการอ่านข่าวเนี่ยที่นักเรียนได้พิจารณาจับคู่อ่านข่าวกันไปเนี่ยนะครับจะมีแนวทางในการอ่านข่าวเรื่องนักศึกษาไทยเจ๋งวิจัยพบคนเป็นญาติแกะกันอย่างไรนะครับการอ่านส่วนรายงานข่าวนะครับในการอ่านส่วนนี้นะครับนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงข้อมูลสำคัญนะครับได้แก่ชื่อสกุลนะครับชื่อผลงานวิจัยชื่อรางวัลและชื่อสถาบันการศึกษาในข่าวให้ชัดเจนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาอ่านเนี่ยต้องอ่านกันอย่างไรนะครับทั้งนี้นางสาวธนารัตน์สำเร็จปริญญาตรีคณะเทคนิคการแพทย์จากมหาวิทยาลัยรังสิตจากนั้นเดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทคณะชีววิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาพันธุกรรมวงเล็บเปิด Master of Biomedical Sciences วงเล็บปิดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคอร์ตินเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 2544 จนกระทั่งค้นคว้าวิจัยและได้รับรางวัลโดยเข้ารับรางวัลจากมหาวิทยาลัยเมื่อค่ำวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา การอ่านบทสัมภาษณ์ในข่าวนะครับนักเรียนมันก็จะมีแนวทางในการอ่านโดยที่นักเรียนควรจะต้องอ่านออกเสียงให้เป็นธรรมชาตินะครับคล้ายกับการเล่าให้ฟังนะครับควรสอดแทรกอารมณ์ในขณะที่อ่านถ้อยคำที่แสดงความรู้สึกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการอ่านกันนะครับ อัญประกาศเปิดเหตุผลที่สนใจงานวิจัยเรื่องนี้เพราะเห็นว่าปัจจุบันแกะเป็นสัตว์เศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียและหลายประเทศในแถบยุโรปซึ่งปัจจุบันพบว่าแกะมีปัญหาทางโรคพยาธิเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผลิตยาหรือวัคซีนเข้ามารักษาโรคพยาธิได้ คุณภาพชีวิตของแกะจะดีกว่าเดิม จะส่งผลถึงระบบเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียในการส่งออกแกะพันธุ์ดี มีคุณภาพที่ผ่านมายังไม่มีใครค้นคว้าพบ และเมื่อดิฉันค้นพบอาจารย์ก็แจ้งให้ทราบว่าเป็นผู้ค้นพบคนแรก ดีใจและภูมิใจกับงานวิจัยนี้ค่ะ อันนี้ประกาศปิดนางสาวธนารัตน์กล่าว เมื่อข้อความที่นักเรียนจะอ่านนะครับมันเป็นสาระสำคัญนะครับนักเรียนก็ควรจะต้องอ่านออกเสียงแบบเน้นๆนะครับเช่นนะครับส่วนประกอบที่เป็นส่วนย่อยของ factor B ยีนจากแกะและลำดับ base pair มีความคล้ายคลึงกันมากซึ่งสามารถบ่งบอกอีกนัยหนึ่งว่าแกะและมนุษย์มียีนบรรพบุรุษมาจากแหล่งเดียวกัน ข้อความภาษาไทยและคำภาษาอังกฤษนะครับเวลานักเรียนจะอ่านข้อความลักษณะนี้นะครับควรหยุดช่วงระหว่างการอ่านข้อความภาษาไทยและภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะครับ เช่น หัวข้อการวิจัยเรื่องการพิสูจน์ Complement Component Factor B ยีนในคอมสมิธโคลนของแกะดังนี้เป็นต้นนะครับเมื่อนักเรียนเจอข้อความที่มีลักษณะเป็นลักษณะของการเว้นวรรคตอนนะครับนักเรียนก็ไม่ควรจะอ่านข้อความนั้นยาวหรือสั้นจนเกินไปจนจับใจความไม่ได้นะครับควรอ่านให้จบความหรือจบประโยคพอดีนักเรียนลองดูตัวอย่างการเว้นวรรคตอนนะครับ2ข้อความที่ครูจะขึ้นให้ต่อไปนี้นะครับนักเรียนคิดว่าข้อความไหนเนี่ยแบ่งการอ่านเว้นวรรคตอนได้เหมาะสมไหนลองช่วยครูตอบหน่อยสิครับสีเขียวหรือสีเหลือง ไหนพูดดังๆสิครับลูกสีเขียวหรือสีเหลือง หลายคนก็ตอบถูกนะครับเก่งมากเลยนะครับก็คือสีอะไรครับสีเขียวนั่นเองนะครับส่วนสีน้ำสีเหลืองเนี่ยนะครับก็เป็นการแบ่งวรรคตอนที่ผิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ควรจะต้องอ่านว่าผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่านะครับคำว่าว่าเนี่ยจะต้องไปอยู่ติดกับ นะครับต้นประโยคนะครับไม่ควรจะตัดคำว่าว่ามาอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะการค้นคว้าวิจัยของนางสาวธนารัตน์นะครับเป็นการทำวิจัยในปีสุดท้ายก่อนจบปริญญาโทนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียนไม่ควรจะฉีกคำนะครับเพราะว่าในแถวที่2เนี่ยนะครับคำว่าปีสุดท้ายเนี่ยก็ฉีกคำว่าปีกับสุดท้ายออกจากกันซึ่งเป็นการอ่านที่การอ่านแบบวรรคตอนที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้านักเรียนพบเจออักษรย่อคำย่อหรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนนะครับนักเรียนจะต้องอ่านคำเต็มนะครับเช่นคำว่านสจุดเนี่ยให้นักเรียนอ่านว่านักศึกษา นะครับ นะเช่นนะในชื่อของบทอ่านบทข่าวที่นักเรียนได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนสจุดเนี่ยนะครับนักเรียนต้องอ่านว่านักศึกษาไทยเจ๋ง นะครับวิจัยพบคนเป็นญาติแกะเห็นไหมครับแล้วส่วนที่เป็น19พจุดคจุดเนี่ยในตัวอย่างข่าวข้างล่างเนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องอ่านว่า19พฤษภาคมนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยแข่งขันกันอ่านออกเสียงอักษรย่อนะครับแล้วก็ข้อความที่มีเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆพร้อมทั้งเขียนคำอ่านดังกล่าวให้รวดเร็วที่สุดภายในเวลา1นาทีนะครับ และกลุ่มใดเนี่ยเขียนได้เร็วที่สุดนะครับและถูกต้องก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับพร้อมยังครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสิ่งที่ครูเตรียมมานะครับ1นาทีนะครับนักเรียนจะต้องทำให้เสร็จนะครับใครเสร็จก่อนรีบตะโกนบอกมาเลยนะครับว่าเสร็จแล้วนะครับ พอสไลด์ขึ้นเสร็จนะครับครูจะจับเวลาแล้วนะครับ จับเวลาครับ1นาที หลายกลุ่มนะครับเสร็จก่อนเวลานะครับตะโกนกันเสียงดังเลยนะครับเนี่ยรีบแข่งกันเลยนะครับแสดงว่านักเรียนของครูเนี่ยนะครับร่วมมือนะครับในการเรียนในหัวข้อนี้กันดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับสิ่งที่เรียนตอบไปนะครับจะสอดคล้องนะครับกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับผมจะมาพบท่านพรุ่งนี้ครับเนี่ยนะครับอันนี้ข้อความนี้มันอยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศนะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนอ่านข้อความนี้นะครับนักเรียนจะต้องขึ้นต้นด้วยว่าอัญประกาศเปิดนะครับผมจะมาพบท่านพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าอัญประกาศปิดนะครับส่วนข้อความที่2นะครับพระสุนทรโวหารนะครับแล้วก็มีวงเล็บนะครับแล้วก็คำว่าผู้เวลานักเรียนจะอ่านข้อความนี้นะครับนักเรียนจะอ่านยังไงไหนตอบครูหน่อยสิ สอดคล้องกับที่ครูตอบเตรียมคำตอบไว้หรือเปล่าไหนพูดดังๆสิลูก เก่งมากๆเลยนะครับพระสุนทรโวหารวงเล็บเปิด ผู้นะครับแล้วก็วงเล็บปิดนั่นเองนะครับต่อไปโปรดเกล้าแล้วก็มีไปยันน้อยนักเรียนอ่านว่าอะไรครับพูดดังๆยอดเยี่ยมเลยครับก็อ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนั่นเองนะครับ ส่วนทีละน้อยแล้วมีไม้ยมกเนี่ยนักเรียนอ่านว่ายังไงครับพูดดังๆเลย ยอดเยี่ยมเลยครับอ่านว่าทีละน้อยทีละน้อยนั่นเองนะครับนักเรียนต้องอ่านให้มันมาเป็นช่วงๆของมันลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ข้อความสุดท้ายจานชามหม้อกระทะแล้วมีไปยันใหญ่นักเรียนอ่านว่าอะไร เก่งมากเลยครับอ่านว่าจานชามหม้อกระทะ และอื่นๆนั่นเองนะครับ ต่อไป อักษรย่ออบจจุดเนี่ยนักเรียนอ่านว่ายังไง ยอดเยี่ยมครับอ่านว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเวลานักเรียนอ่านอักษรย่อเนี่ยนักเรียนต้องอ่านเต็มเสมอนะครับห้ามอ่านอักษรเป็นพยัญชนะนะครับเป็นพยัญชนะแต่ละตัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับต่อไปดรจุดอ่านว่ายังไงครับ ยอดเยี่ยมครับอ่านว่าด็อกเตอร์นั่นเองนะครับส่วนทพยจุดอ่านว่าอะไร เก่งมากๆเลยนะครับอ่านว่าทันตแพทย์หญิงนั่นเองนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับพอจุดสอจุดครับอ่านว่ายังไง ยอดเยี่ยมครับอ่านว่าพุทธศักราชนะครับใครไม่รู้คำนี้นี่ครูว่านักเรียนแย่แล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับผอสอจุดอ่านว่ายังไงครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยครับนักเรียนครู ทีนี้นะครับครูก็จะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองทำนะครับนักเรียนร่วมกันสรุปหลักการออกเสียงอ่านออกเสียงข่าวนะครับเป็นแผนภาพความคิดให้ครูหน่อยนะครับ ครูให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสรุปนะครับใช้เวลา1นาทีก็พอนะครับนี่ยังไม่ต้องตกแต่งอะไรนะครับจับเวลาเลยครับ หลายคนนะครับก็สำเร็จนะครับสมประสงค์ก่อนเวลาที่จะหมดด้วยซ้ำนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับสิ่งที่เรียนสรุปไปนะครับจะสอดคล้องกับสิ่งที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับหลักการอ่านออกเสียงข่าวนะครับถ้าเป็นแผนภาพความคิดนะครับตรงกลางของมันก็จะเป็นหลักการอ่านข่าวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอะไรครับ เราจะต้องทำไมสังเกตสาระสำคัญนะครับแล้วออกเสียงเน้นสาระสำคัญของข่าวนะครับต่อไปก็คืออ่านออกเสียงบทสัมภาษณ์ให้เป็นธรรมชาติคล้ายการเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เริ่มอ่านด้วยน้ำเสียงที่มีอัตราเร็วและจูงใจผู้ฟังนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายถ้าเกิดว่านักเรียนเจออักษรย่อเนี่ยหรือว่าคำย่อหรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนก็ให้อ่านให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนักเรียนครูก็จะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองกระตุ้นครุ่นคิดกันนะครับให้นักเรียนอ่านแต่ละคนนะครับอ่านออกเสียงบทความเรื่องรหัสแท่งนะครับหรือว่าบาร์โค้ดนะครับแถบดำข้างกล่องนี้คืออะไรแล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าควรอ่านอย่างไรให้น่าฟังนะครับครูจะให้เวลานักเรียนในการอ่านบทความนี้นะครับซึ่งมีทั้งหมด3หน้าเนี่ยนะครับในเวลา5นาทีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นบทความที่นักเรียนต้องอ่านออกเสียงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องไปวิเคราะห์ว่าจะต้องอ่านอย่างไรให้น่าฟังด้วยอ่ะ จับเวลาเลยครับ5นาที เด็กๆของครูทุกคนนะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับหลายคนเนี่ยอ่านเสร็จก่อนวิเคราะห์เสร็จก่อนที่เวลาจะหมดด้วยซ้ำนะแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีทักษะการอ่านออกเสียงที่เพิ่มพูนแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาไปนะครับแม้ที่บทเรียนจะยังไม่จบก็ตามนะแสดงว่า นักเรียนเนี่ยมีพัฒนาการในการอ่านเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวทางการอ่านออกเสียงบทความเรื่องรหัสแท่งบาร์โค้ดนะครับแถบดำข้างกล่องนี้คืออะไรนะครับมีแนวทางในการอ่านอย่างไรนะครับ การอ่านระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนจะต้องเว้นช่วงจังหวะให้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นประโยคขนาดยาวนะครับ นักเรียนจะต้องแบ่งวรรคตอนการอ่านให้เหมาะสม นะครับถ้าเป็นคำย่ออักษรย่อหรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องอ่านคำเต็มเสมอ นะครับ และจะต้องอ่านเครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ หลักการอ่านออกเสียงบทความนะครับหลักการอ่านออกเสียงบทความคล้ายกับหลักการอ่านข่าวนะครับเช่นอักษรย่อคำย่อเครื่องหมายวรรคตอนการแบ่งวรรคตอนการอ่าน นะและนักเรียนจะต้องคำนึงถึงประเภทของบทความเป็นหลักด้วยนะครับ เช่นบทความปลุกใจ นะครับจะต้องอ่านออกเสียงอย่างเคร่งขรึมนะครับน้ำเสียงหนักแน่นนะครับถ้าเป็นบทความวิชาการนะครับนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงในระดับปกตินะครับเน้นประเด็นหรือหัวข้อสำคัญให้ชัดเจน กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนสำหรับการกระตุ้นคุ้นคิดนักเรียนนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่นะครับกับเพื่อนแล้วผลัดกันอ่านออกเสียงตัวอย่างบทโฆษณาแล้วร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าการอ่านออกเสียงของเพื่อนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ว่าควรอ่านบทโฆษณาอย่างไรให้น่าฟังนะครับครูให้นักเรียนพิจารณาบทโฆษณาต่อไปนี้นะครับแล้วก็จะจับเวลาในการอ่านนะครับ1 นาทีก็พอครับนักเรียนจับเวลาเลยครับ เก่งมากๆเลยนะครับหลายคนนะครับตอบครูมาก่อนเวลาจะหมดอีกนะครับหลายคนแม้จะยังไม่เสร็จนะครับแต่ครูก็เชื่อว่านักเรียนก็จะมีคำตอบเป็นไปในแนวทางเดียวกับที่ครูเตรียมไว้นะครับการอ่านออกเสียงโฆษณาให้น่าฟังเนี่ยนะครับผู้อ่านควรใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องกับลักษณะของสินค้าบริการและกลุ่มเป้าหมายนะครับและอ่านออกเสียงให้ชัดเจนมีอัตราเร็วปกติ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปเป็นแนวทางในการอ่านบทโฆษณาได้ดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่1เนี่ยนะครับควรจะเน้นน้ำเสียงขณะกล่าวถึงรายละเอียดที่เป็นจุดเด่นของโฆษณานะครับ ประการต่อมานะครับควรจะต้องใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องกับลักษณะของสินค้าบริการและกลุ่มเป้าหมายนะครับ ประการต่อมานะครับจะต้องเน้นเสียงในคำที่แสดงความรู้สึกนะครับในด้านดีหรือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับรายละเอียดของการติดต่อจะต้องอ่านเว้นจังหวะให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อ่านทวนซ้ำอีกครั้งเพราะเป็นเรื่องสำคัญของการโฆษณาเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจสินค้าและบริการเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับสินค้าและบริการเหล่านั้นเนี่ยได้นะครับเมื่อเขาสนใจที่จะซื้อนั่นเองนะครับ ข้อสังเกตนะครับในการอ่าน เว็บไซต์นะครับ เวลาที่จะอ่านเว็บไซต์เนี่ยนะครับ อ่านว่า ภาษาอังกฤษข้างบนตรงนี้นะครับ http เนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องอ่านคำว่า http :/ นะครับ www. นะครับเวลานักเรียนอ่านต้องอ่านแบบนี้นะครับต้องอ่านทุกๆตัวอักษรแล้วก็ทุกๆเครื่องหมายวรรคตอนที่ปรากฏนะครับ ส่วนชื่อเว็บไซต์นะครับเวลาเราอ่านชื่อเว็บไซต์และชื่อหน่วยงานที่จัดทำเว็บไซต์นะครับเช่น แม่กลอง center .com เนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องอ่านว่าแม่กลอง center .com หากเป็น co.th เนี่ยนักเรียนก็ต้องอ่านว่า co.th นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองจับคู่กับเพื่อนนะครับแล้วตกลงกันว่าใครจะเป็นตัวละครใดจากเรื่องหัวใจนักรบแล้วผลัดกันอ่านออกเสียงบทละครนั้นและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงของเพื่อนว่าเป็นอย่างไรและนักเรียนมีวิธีการอ่านอย่างไรให้น่าฟังนะครับครูจะให้นักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะครับสัก2นาทีก็พอนะครับเพราะว่านักเรียนจะต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าอ่านอย่างไรให้น่าฟังจับเวลาเลยครับ อันนี้จะยากขึ้นเล็กน้อยนะครับนักเรียนแต่ไม่เป็นไรครับหลายคนนะครับก็เสร็จกันทันเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำตอบที่นักเรียนตอบกันมานะครับจะสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ใหม่นะครับหลายคนก็ทำกันเสร็จก่อนเวลานะครับหลายคนก็ทำกันเสร็จตรงเวลาเลยนะครับนะนักเรียนก็พยายามกันมากๆเลยนะครับ การอ่านออกเสียงบทละครให้น่าฟังเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องอ่านในลักษณะที่ว่าหากเป็นบทบรรยายนะครับควรจะต้องใช้และปรับระดับเสียงตามเหตุการณ์ของเรื่องหากเป็นบทสนทนานะครับควรจะต้องใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องกับอารมณ์ของตัวละครด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหากจะสรุปนะครับแนวทางในการอ่านออกเสียงบทละครเรื่องหัวใจนักรบเมื่อสักครู่นี้นะครับบทของพระพิรมเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงให้มีพลังเพราะวัตถุประสงค์ในการพูดเพื่อจะปราบอีกฝ่ายหนึ่งนะครับพระพิรมจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำเสียงที่มีพลังเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะอ่านเนี่ยนักเรียนก็จะต้องอ่าน ตัวละครพระพิรมเนี่ยให้เป็นลักษณะของน้ำเสียงที่มีพลังนั่นเองนะครับ ส่วนบทของหลวงมณีเนี่ยนะครับ หลวงมณีเป็นคนที่มีอุปนิสัยเป็นคนสุขุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรียนอ่านบทของหลวงมณีเนี่ยนะครับน้ำเสียงจะต้องสุขุมเปิดเผยตรงไปตรงมานะครับเน้นคำว่าความรักจริงๆและตั้งใจนะครับเพราะมันสื่อถึงคำว่าสุขุมและก็ตรงไปตรงมานั่นเองนะครับเพราะแสดงความรู้สึกหนักแน่นของหลวงมณีที่ประสงค์จะแต่งงานกับแม่อุไรอย่างแท้จริงนั่นเองครับ หลักในการอ่านเสียงบทละครนะครับเราสามารถที่จะสรุปนะครับได้เป็นแผนภาพดังต่อไปนี้นะครับบทบรรยายนะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ลึกลับเนี่ยควรจะออกเสียงโดยใช้น้ำเสียงที่เยือกเย็นนะครับและก็มีอัตราการอ่านที่ช้านะครับหากเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นนะครับควรใช้น้ำเสียงสูงต่ำและมีอัตราการเปลี่ยนระดับเสียงที่เร็วขึ้นนะครับหากเป็นบทสนทนานะครับนักเรียนจะต้องศึกษาความเป็นมาของตัวละครก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าใจความคิดและก็บุคลิกภาพของตัวละครให้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับนักเรียนถึงจะสื่อสารตัวละครตัวนั้นออกมาได้ตรงประเด็นนะครับแล้วก็ใช้น้ำเสียงสอดคล้องกับอารมณ์ของตัวละครด้วยนะครับ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะครับนักเรียนเราสามารถที่จะสรุปนะครับเป็นแผนภาพความคิดได้ดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเป็นข่าวนะครับ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วในประเภทที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงเน้นสาระสำคัญของข่าวนะครับถ้าเป็นบทความจะต้องอ่านออกเสียงโดยคำนึงถึงประเภทของบทความเป็นหลักนะครับถ้าเป็นบทโฆษณาจะต้องใช้น้ำเสียงและระดับความเร็วนะครับสอดคล้องกับลักษณะของสินค้าบริการและกลุ่มเป้าหมายนะครับและถ้าเป็นบทละครนะครับนักเรียนจะต้องใช้และปรับระดับน้ำเสียงตามเหตุการณ์ของเรื่องในบทบรรยายและใช้น้ำเสียงสอดคล้องกับอารมณ์และตัวละครในบทสนทนานั่นเองครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการอ่านออกเสียงร้อยแก้วไปครบถ้วนแล้วนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ สามารถที่จะเพิ่มพูนทักษะในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วของนักเรียนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยแต่ละคนค้นหาบทร้อยแก้วประเภทใดก็ได้1เรื่องนะครับความยาวประมาณ1หน้านะครับแล้วนักเรียนเขียนเครื่องหมายแบ่งวรรคตอนการอ่านให้ถูกต้องนะครับจากนั้นฝึกซ้อมการอ่านออกเสียงตามหลักการอ่านบทร้อยแก้วแต่ละประเภทด้วยนะครับเมื่อนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วของนักเรียนเนี่ยนะครับมันมีทักษะที่สูงขึ้นนะครับนักเรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับจะต้องออกมาอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วที่ได้ฝึกซ้อมไว้หน้าชั้นเรียนนะครับเพื่อนๆร่วมกันประเมินการอ่านออกเสียงของแต่ละคนแล้วก็นำไปพัฒนาการอ่านออกเสียงให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยที่ครูจะมีประเด็นนะครับในการประเมินการอ่านของแต่ละคนเนี่ยดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1เนี่ยครูก็จะดูว่านักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงได้สอดคล้องกับประเภทของบทร้อยแก้วที่เลือกไว้หรือไม่นะครับประเด็นที่2นะครับครูก็จะพิจารณาว่าการอ่านออกเสียงคำย่ออักษรย่อและเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยนักเรียนอ่านได้ถูกต้องหรือไม่นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับครูก็จะพิจารณาว่านักเรียนเนี่ยใช้น้ำเสียงเหมาะสมกับเรื่องที่อ่านหรือไม่นะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับครูก็จะพิจารณาว่านักเรียนเนี่ยอ่านได้จบบทอ่านที่นักเรียนได้เลือกไว้หรือไม่นั่นเองครับ ถ้าเรียนอ่านได้ถูกต้องครบถ้วนมีประสิทธิภาพนะครับทั้ง4ประเด็นนี้นะครับนักเรียนก็เอาคะแนนเต็มจากครูไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยนะครับ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนจะต้องนำทักษะการอ่านออกเสียงไปอ่านออกเสียงข่าวนะครับบทความละครหรืองานเขียนประเภทอื่นๆตามความสนใจ แล้วบันทึกเสียงเพื่อนำไปเป็นสื่อประกอบการเรียนให้กับนักเรียนคนอื่นๆหรือเปิดให้ผู้สูงอายุหรือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นฟังนะครับหรือรวมกลุ่มกันหลังเลิกเรียนจัดกิจกรรมการอ่านนะครับโดยสอนการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องและน่าฟังให้กับรุ่นน้องในโรงเรียนหรือชุมชนนะครับให้อ่านหนังสือได้อย่างคล่องแคล่วเป็นการลดปัญหาเด็กไทยที่อ่านไม่ออกได้นั่นเองครับหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาบทเรียนเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะครับไปปรับใช้กับการเรียนและในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับและครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเราจะได้พบกันในคลิปต่อไปนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย